นะครับขอเชิญทีน่าสแน็คครับ ขอเชิญบิวตี้ชาลอต engfa นะครับ
รวมไปถึงคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลร่วมถ่ายภาพด้านบนด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ เอาละครับและแน่นอนครับว่าคุณผู้ชมทุกท่านครับการประกวดของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับเรายังมีอีกสองรอบที่สำคัญนะครับกับวันพรุ่งนี้นะครับกับการประกวด Miss Grand ขวัญใจภูเก็ตและในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับกับ The Grand Concert Live in Phuket ที่โรงยิมเนเซียม สี่พันที่นั่งสะพานหินจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งทุกท่านสามารถซื้อบัตรได้ที่หน้างานหรือว่าทาง LINE Shopping ที่ภูเก็ตช็อปครับรวมถึงนะครับกับ สี่ อีเวนต์สำคัญนะครับที่ เอ็ม จี ไอ Hall กับวันที่ สามสิบ มีนาคมครับกับรอบชุดประจำชาติ หนึ่ง เมษายนกับ Grand T-Pop Concert สาม เมษายนกับรอบ Preliminary Competition หก เมษายนในรอบ Grand Final Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับ ซึ่งทุกท่านสามารถซื้อบัตรได้ทาง ไลน์ แอดที่ at Miss Grand ครับ รวมถึงครับทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดของการประกวดได้นะครับในทุกแพลตฟอร์มของ Miss Grand Thailand ครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Instagram TikTok Twitter และ YouTube Channel Grand ที วี ครับรวมถึงเพจหลักเจ้าภาพของเราครับกับภูเก็ต The Host City เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับเอาละครับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมพรุ่งนี้นะครับเราจะกลับมาพบกันในรอบ Miss Grand ขวัญใจภูเก็ตเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับทาง YouTube Channel Grand ที วี และในช่วงนี้ครับเราขอทิ้งท้ายความประทับใจกับการประกวดในรอบ Swimsuit Competition รอบชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมในวันนี้ครับและนี่คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ Unforgettable ทุกท่านพร้อมกันนะครับนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่ Grand Miss Grand Soft Power of Thailand We are Grand the one and only วันนี้ขอลาไปก่อน Have a great night สวัสดีครับ เอาละครับน้องๆครับอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช็อตของการถ่ายภาพครับตอนนี้น้องๆรวมกันตรงกลางได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะครับ เอาละครับช่วงนี้ขอถ่ายภาพก่อนนะครับ
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ขอเลขหนึ่งครับมา หนึ่งสองสาม
เอาละครับและสำหรับช็อตต่อไปครับขอเชิญ laglace Thailand ครับ ขอเชิญ laglace Thailand ครับ
น้องๆมองกล้องหน่อยค่ะน้องๆมองกล้องหน่อย โอเคมาพร้อมหนึ่งสองสามไป
แล้วต่อไปครับขอเชิญ เดี๋ยวขออนุญาตตามลำดับนะครับจะเป็น laglace นะครับ ไอ ดี แอล นะครับ ขอจะเป็น laglace กัญญาณัฐนะครับ ไอ ดี แอล รวมถึงบูจีครับเชิญครับ และต่อไปครับขอเชิญนัทเจนของซิลครับเชิญครับ ขอเชิญไฮยานะเจมส์ซิลครับ และต่อไปขอเชิญ ไอ ดี แอล Hospital ครับ
ครับผมขอทุกคนมองกล้องนะครับ ทุกคนมองกล้องนะครับ
ต่อไปขอเชิญ Blue Tree ภูเก็ตครับ และต่อไปครับจะขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่มีป้ายเพรสเท่านั้นครับ ก่อนสัมภาษณ์และตอนนี้ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านด้านบนเวทีร่วมถ่ายภาพนะครับขอเชิญคณะกรรมการของเราครับ
พี่ถอยเลยครับ